อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เราจะชวนคุณผู้ชมมารังสรรค์เมนูอาหารจีนแคระที่เรียกว่าเคาหยก ด้วยเครื่องผงพะโล้ตราโลโบ เรามากินหมูสามชั้นเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้ตลอดปีกันนะคะ กับเคาหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง วิธีทำ วางหมูสามชั้นลงบนภาชนะ โดยหงายด้านที่เป็นเนื้อขึ้น โรยผงพะโล้ตราโลโบ ทาให้ทั่วทั้งชิ้น นำลงไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาที ตักขึ้นพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว ทาน้ำส้มสายชู ผึ่งลมให้แห้งประมาณ 3 ชั่วโมง นำหมูลงทอดในน้ำมันที่ร้อน โดยใช้ไฟแรง ทอดจนหมูกรอบ ตักขึ้นพักให้เย็น หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ
ใส่มุ่ยฉ่ายลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำสะอาด
ล้างเกลือออกให้หมด นำขึ้น ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งแล้วบีบน้ำออก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำไปหั่นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียม ผัดจนมีกลิ่นหอม
ใส่มุ่ยฉ่าย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำเค็ม ซีอิ๊วดำหวาน ซอสเห็ดหอม และซอสปรุงรส ตุ๋นจนผักนุ่ม ใส่หมูสามชั้นในภาชนะ
ตามด้วยมุ่ยฉ่ายที่ตุ๋นไว้
นึ่งในลังถึง นาน 2 ชั่วโมงแล้วนำออกมา จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับข้าวสวยหรือหมั่นโถว พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู เคาหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้เคาหยก หมูสามชั้นตุ๋นผักกาดแห้ง รับประทานในช่วงตรุษจีนแล้วล่ะค่ะ แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ